สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เติมใจด้วยธรรม พอดแคสต์ที่จะชวนคุณมาเติมพลังใจฮีลใจ และค้นพบความสุขจากสิ่งเล็กๆ รอบตัว วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่อาจจะฟังดูหนักนิดหน่อย แต่เชื่อเถอะครับว่ามันสำคัญกับชีวิตเรามากๆ นั่นก็คือ ชีวิตนั้นเปราะบางกว่าที่คิด จงรักและให้ความสุขกับตัวเองให้มากๆ
เคยไหมครับ ที่บางครั้งเราเห็นข่าวคราวการจากไปอย่างกระทันหันของใครสักคน หรือแม้แต่คนใกล้ตัวที่เคยแข็งแรงกลับล้มป่วยลงอย่างไม่คาดคิด เหตุการณ์เหล่านั้นมันสะท้อนความจริงอย่างหนึ่งของชีวิต ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้ นั่นคืออนิจจัง หรือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ไม่มีอะไรคงทนถาวร ร่างกายของเราก็เช่นกันครับ มันเปราะบางกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลย หลายครั้งที่เรามัวแต่วิ่งไล่ตามความสำเร็จ ชื่อเสียง เงินทอง หรือความคาดหวังของคนอื่น จนลืมไปว่าตัวเราเองก็ต้องการการดูแลเอาใจใส่ เรามักจะเข้มงวดกับตัวเอง ตำหนิตัวเองเมื่อทำผิดพลาด หรือแบกรับความรู้สึกของทุกคนไว้บนบ่า จนบางทีก็ลืมไปว่า ความสุขของเราเองอยู่ตรงไหน ในทางธรรมะ พระพุทธองค์ทรงสอนให้เรามีสติ คือการระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ เมื่อเรารู้ว่าชีวิตมันสั้นและเปราะบาง เราจะตระหนักได้ว่า เวลาทุกนาทีมีค่า และเราควรใช้มันอย่างมีความหมายที่สุด และความหมายนั้นเริ่มต้นจากการรักและเมตตาตนเอง เมตตาตนเองไม่ใช่การเห็นแก่ตัว แต่เป็นการยอมรับในความเป็นมนุษย์ของเรา มีทั้งข้อดีข้อเสีย มีทั้งวันที่เข้มแข็ง และวันที่อ่อนแอ การให้อภัยตัวเองเมื่อทำผิดพลาด การดูแลสุขภาพกายและใจให้ดี การอนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อน ได้ทำในสิ่งที่ชอบ เหล่านี้คือการแสดงความรักต่อตนเองทั้งสิ้น
แล้วเราจะให้ความสุขกับตัวเองได้อย่างไรบ้าง 1. เริ่มต้นจากการดูแลร่างกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ พักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ร่างกายที่แข็งแรงคือบ้านหลังแรกของจิตใจที่แข็งแกร่ง 2. ฝึกสติอยู่กับปัจจุบัน เมื่อเรามีสติ เราจะไม่จมอยู่กับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ และไม่กังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เราจะเห็นคุณค่าของลมหายใจเข้าออก เห็นความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เช่นการได้ดื่มกาแฟหอมๆ ตอนเช้า การได้เห็นรอยยิ้มของคนที่เรารัก หรือแม้แต่การได้นั่งเงียบๆ มองท้องฟ้า 3. ให้รางวัลตัวเองบ้าง ไม่จำเป็นต้องเป็นของชิ้นใหญ่ อาจจะเป็นการซื้อหนังสือที่อยากอ่าน การไปเที่ยวในที่ที่อยากไป หรือแม้แต่การให้เวลาตัวเองได้ทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย เช่น ดูหนัง ฟังเพลง ปลูกต้นไม้ 4. ฝึกปล่อยวาง ทุกขังหรือความทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่น เมื่อเรารู้ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง การยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างมากเกินไป ย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ ลองฝึกปล่อยวางเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ ปล่อยวางความคาดหวังที่เกินจริง แล้วใจเราจะเบาสบายขึ้น 5. อยู่กับกัลยาณมิตร คบหาผู้คนที่นำพลังบวกมาให้เรา คนที่สนับสนุนและเข้าใจเรา การมีเพื่อนที่ดีก็เหมือนมีแสงสว่างนำทางในวันที่มืดมน 6. แบ่งปันความสุขให้ผู้อื่น การให้ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของเสมอไป การให้รอยยิ้ม คำพูดดีๆ หรือการช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ ก็เป็นการสร้างความสุขให้ทั้งผู้ให้และผู้รับ และความสุขนั้นจะย้อนกลับมาเติมเต็มหัวใจเราเอง
ชีวิตคนเรามันสั้นและเปราะบางจริง ๆ ครับ วันนี้เราอาจจะยังมีลมหายใจ แต่พรุ่งนี้เราไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นอย่ารอที่จะบอกรักคนที่คุณรัก อย่ารอที่จะทำดีกับตัวเอง อย่ารอที่จะมีความสุข จงใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยความตระหนักรู้ ด้วยความรักและความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น เมื่อเราเข้าใจในอนิจจัง เราจะไม่ประมาทในการใช้ชีวิต เราจะเห็นคุณค่าของทุกขณะจิต และเราจะเลือกที่จะเติมเต็มชีวิตด้วยความสุขและความดีงาม ขอให้ทุกท่านกลับไปสำรวจหัวใจตัวเองนะครับ วันนี้คุณได้รักและให้ความสุขกับตัวเองมากพอแล้วหรือยัง ถ้ายังลองเริ่มต้นจากสิ่งเล็ก ๆ ที่เราคุยกันในวันนี้ก็ได้ครับ
และนี่ก็คือบทความชีวิตนั้นเปราะบางกว่าที่คิดที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับว่า จงรักและให้ความสุขกับตัวเองให้มากๆ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ตั้งใจฟัง และขอให้ทุกท่านมีพลังใจที่เข้มแข็ง มีสติปัญญาในการดำเนินชีวิต และพบเจอแต่ความสุขความเจริญครับ สำหรับวันนี้รายการเติมใจด้วยธรรมต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ